ปี2,569นี้แค่มูอย่างเดียวไม่พอครับต้องเร็วและแรงด้วยภารกิจวันนี้ผมจะพาคุณไปเก็บชิ้นส่วนแห่งพลังดราก้อนฟิล d สะสมบารมีมังกรให้เต็มถังครับถ้าพร้อมแล้วไปประกอบร่างความเฮงกันเลยครับไปจุดที่หนึ่ง อุทยานหินเขางูจุดแรกเช็ดโครงสร้างกันก่อนที่อุทยานหินเขางูรับพลังกันเลยจ้ามั่นคงตุดหินผาจ้า <Yeah. S 2> จุดที่สองครับเท่าหงไถมีขาที่แข็งแรงแล้วต้องมีเกราะที่แกล่งด้วยมาต่อกันที่นี่เท่าหงไถครับม้านินมังกรมีเกล็ดเป็นเกาะ เปรียบเหมือนเซรามิกที่ผ่านไฟจนแข็งแกร่งครับนี่ไงเจ้าชายกบที่บอกแล้วคุณแม่ก็เติมเติมมงกุฎไท้นี่แหละตัวน,นี้เลยจ้าศิลปะก่อเกิดพลังความสุขชุ่มชื้นใจ่หมาบินนะนี่หมาบินไม่ใช่หมาบินนะ หมามาเสือซาฮะสามสมพง์เอนะที่นี่นอกจากมีชื่อเสียงเรื่องของเซรามิกแล้วคุณแม่พี่ติวทำบะจา่างอร่อยมากแล้วก็ขนมถ้วยแบบจีนอร่อยสุดสุดโอ่มังกรแบบใหม่นะนี่เป็นแบบนี้เลยจ้าองค์มังกรเหมือนกันจ้าเป็นตัวเลยจ้านี่เลยครับตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของบะจ่างที่ผมบอกอร่อยสุดๆจ้า มารับพลังบวกดีๆจากเท่าหงไทยนะครับไม่ได้ครอบครองแค่เซรามิกอย่างเดียวนะครับแต่ได้ครอบครองศิลปะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยครับแต่เป็นศิลปะระดับโลกจากศิลปินระดับโลกเลยครับนี่เลยจ้าอธิษฐานจิตเสร็จแล้ว ต้องมาที่นี่เสียมสีแม่นมากๆแต่ไม่ขยับติ้วนะเดี๋ยวกระจายหยิบเอาเลยจ้านี่จ้ามาแล้วใบที่9เล่าชัดเหมือนมัดฉาเมื่อกับกายเป็นมังกรสัญจรมามีศักดาดำด้นชนลาานคนอยู่ไกลมาประสบพบกันเอ้ยได้เจอแจ็คสันหวังแน่นอนเช็คอินจุดที่3ครับวัดมหาธาตุวรวิหารเร็วแค่ไหนถ้าหลงทางก็จบครับ เราต้องมาเติม r รา o n s w วิตดอมกันที่นี่ครับวัดมหาธาตุจะเร็วต้องมีทิศทางสารเจ้าอากงสมอแห่งจิตวิญญาณตลาดโอทาวก่อนจะไปซิ่งในสนามจริงเราต้องมาขอพอรผู้ใหญ่แห่งย่านโอทาวกันก่อนครับอีกป้ายคำนับครั้งที่หนึ่งหยีป้ายคำนับครั้งที่สองซมป้ายคำนับครั้งที่สตุจ,จีนราชบุรีมูดูอาร์ตลอดท้องมังกร ตลอดโอทาวจ้าจุดที่4ตลาดเก่าโคยกี้ร่างกายพร้อมใจก็ต้องพร้อมด้วยตอนนี้ต้องมาวอร์มอัพกันที่นี่ครับตลาดเก่าโคยกี้จุดที่5เขื่อนรัชประชาพัฒนาและนี่คือจุดหมายปลายทางของเรารับพลังปีม้ามหาเฮง